สวัสดีค่ะ ชัดระดับ HD มาแล้วล่ะค่ะ เมื่อพิชญ์ดูแลมารีไม่ห่างในสถานะคนพิเศษหรือเปล่าค่ะ มีข่าวออกมาให้ลุ้นเป็นระยะระยะค่ะสำหรับคู่ของพิชญ์ กาไชยกับนางเอกสาวมารีเบิร์นเนอร์ โดยล่าสุดค่ะพิชญ์และมารีควงคู่กันไปดำน้ำด้วยกันพร้อมกับแก๊งเพื่อน แม้จะยังไม่มีภาพคู่ออกมาจาก IG ของทั้งสอง คือพิชญ์และมารี แต่บอกเลยว่าทุกภาพจากเพื่อนๆในกลุ่มที่ลงนั้นมีความฟินซ่อนอยู่ตลอดค่ะ โดยเฉพาะภาพล่าสุดเป็นภาพของการรับประทานอาหารที่เห็นว่าพิชญ์ดูแลมารีดีมากๆค่ะ เคียงข้างไม่ห่าง กระหนุงกระหนิงสุดๆ เชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วต่างลงความเห็นว่าใช่แหละมากกว่าเพื่อนแหละดูออกค่ะ